สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงใจกลางการต่อสู้สุดดุเดือดในโลกของ MotoGP การแข่งขันที่สนามโมเตกิญี่ปุ่น หนึ่งในสนามที่แฟนๆทั่วโลกต่างรอคอย และแน่นอนครับ ข่าวใหญ่ที่สุดที่กำลังเป็นกระแส คือการที่ Francesco Pecco Bagnaia แชมป์โลกตัวจริงจากทีม Ducati Lenovo Team สามารถคว้าโพลโพซิชันได้แบบสุดมัน หลังดวลกันเดือดชนิดที่ต้องบอกว่า หยุดหายใจไปกับทุกเสี้ยววินาที กับ Joan Mir นักบิดชาวสเปนจาก Honda HRC ที่เกือบทำให้โลกทั้งใบต้องสะเทือน คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงสนามโมเตกิ หลายคนคงรู้ว่าที่นี่คือหนึ่งในสนามวัดใจ เพราะมันไม่ได้มีแค่เส้นตรงยาวๆ ให้กดคันเร่งอย่างเดียว แต่มีโค้งหนักๆชะลอเบรกที่โหดหิน ต้องการทั้งสติ สมาธิ และหัวใจที่ใหญ่พอจะสู้ นี่ไม่ใช่แค่การขี่รถแข่ง แต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี ลองคิดดูครับ คุณขี่รถด้วยความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ข้างๆ คุณคือเมียร์ที่พยายามเบียดคุณออกไปจากเส้นทาง แต่บังยาน่ากลับหายใจเข้าลึกๆ แล้วสวนกลับด้วยรอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด กดเวลาแซงไปได้ก่อนที่ธงหมากรุกจะโบก มันคือภาพที่บอกเลยว่า นี่แหละ MotoGP แต่คำถามที่น่าสนใจคือ นี่เป็นสัญญาณการกลับมาของ Honda หรือเปล่า เพราะอย่าลืมครับ หลายปีที่ผ่านมา Honda อยู่ในเงามืด ฟอร์มดรอปจนแฟนๆ หลายคนบอกว่า Honda ตายไปแล้วในโลก MotoGP แต่วันนี้เมียกลับพา RC213V กลับขึ้นมาแถวหน้าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2023 คิดดูสิครับ นี่มันเหมือนการตะโกนใส่หน้าคู่แข่งว่าเรายังอยู่ ถ้าพูดถึงชื่อ Francesco Pecco Bagnaia วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เขาคือแชมป์โลกสองสมัย และเป็นหัวใจหลักของ Ducati Lenovo Team ที่ยกให้เขาเป็นเหมือนหน้าแบรนด์ของยุคใหม่ สิ่งที่ทำให้ Pecco น่าสนใจไม่ใช่แค่การคว้าโพลที่โมเตกิ แต่คือเส้นทางกว่าจะมาถึงจุดนี้ ลองย้อนไปครับ Pecco ไม่ใช่เด็กที่มีพรสวรรค์เกินคนอื่นแบบ Márquez หรือรอสซี่ เขาคือคนที่ถูกมองว่าต้องใช้เวลา เขาเริ่มจากโมโต 3 ปี 2013 ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะก้าวขึ้นมาโมโต 2 และคว้าแชมป์โลกที่นั่นในปี 2018 จากนั้นถึงได้โอกาสขึ้นมาขี่ MotoGP กับทีมปรามักดูคาติ แต่คุณเชื่อไหมครับ 2 ปีแรกของเขาใน MotoGP แทบไม่มีอะไรโดดเด่นเลย หลายคนบอกว่าเด็กคนนี้อาจไปไม่ถึงฝั่ง จนกระทั่งปี 2021 เขาเริ่มโชว์ฟอร์มแกร่ง กดโพลกดชัยชนะ จนท้ายที่สุดก็ขึ้นมาเป็นแชมป์โลกในปี 2022 และป้องกันได้อีกในปี 2023 นี่คือสิ่งที่ทำให้บังยาน่ามีเอกลักษณ์ เขาไม่ใช่คนที่เกิดมาเป็นเทพ แต่เป็นนักสู้ที่ค่อยๆ สร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยวินัย ความใจเย็น และความอดทน แล้วการที่เขากลับมาคว้าโพลที่โมเตกิครั้งนี้มันมีความหมายมากครับ การคว้าโพลในสนามบ้านของ Honda จึงไม่ใช่แค่การแสดงว่าดูคติยังแรง แต่มันคือการบอกว่า Pecco ยังเป็นตัวจริง ไม่ได้หลุดโฟกัส ไม่ได้หายไปไหน สิ่งที่น่าจับตาคือ Pecco กำลังจะต้องเจอกับแรงกดดันครั้งใหญ่ เพราะแถวหน้ามีทั้ง Mir และ Márquez ที่พร้อมจะทำลายทุกโอกาสของเขา แล้วคำถามคือ เขาจะยังคงเป็นราชาแห่งดูคติต่อไป หรือว่าเขาจะถูกกลืนโดยพายุลูกใหม่ที่กำลังโหมกระหน่ำ ทีนี้ผมอยากชวนให้ทุกคนคิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณเป็น Mir ที่สู้อย่างเต็มที่ แต่ถูก Pecco แย่งโพลไปต่อหน้าต่อตา คุณจะรู้สึกยังไง จะโกรธ จะเจ็บ หรือจะเอามันไปเป็นเชื้อเพลิงในเรสหลัก ฝากความคิดไว้ในใจนะครับ เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่ Mir กำลังเผชิญอยู่จริง ๆ ตอนนี้ แน่นอนครับ ใน Q2 ไม่ได้มีแค่ 2 คนนี้เท่านั้น ที่ทำให้แฟน ๆ ต้องลุ้นหัวใจจะวาย Marc Márquez คนที่ใคร ๆ บอกว่าเป็น The Comeback King กลับมาทำเวลาได้ติด P3 บน grid แถวหน้า ขับเคียงกับเพื่อนร่วมทีมบังยาน่า คุณลองนึกภาพดูนะครับ แถวหน้าที่โมเตกิเป็น Pecco Mir Márquez แค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว ถูกไหมครับ เรามาเจาะที่ Marc Márquez กันหน่อยดีกว่า คนนี้บอกเลยว่าชื่อเสียงของเขาไม่ต้องมีคำอธิบายเยอะ เพราะแฟนๆ MotoGP รู้กันหมดว่า เขาคือ The Ant of Cervera หรือที่หลายคนเรียกว่า The King of COTA The Comeback King ลองย้อนภาพในหัวหน่อยนะครับ เมื่อก่อน Márquez คือคนที่ใครๆ ก็ไม่อยากเจอในสนาม ไม่ว่าจะออกสตาร์ทที่ไหน เขาจะหาจังหวะกดแซงคุณในแบบที่ไม่มีใครกล้าทำ เสี่ยงทุกโค้ง ล้มก็ไม่สน ขอแค่อยากได้ลอง จนได้แชมป์โลกถึง 8 สมัย แต่เรื่องราวมันโหดตรงนี้ครับ หลังจากอุบัติเหตุใหญ่ปี 2020 ที่กระดูกแขนหักซ้ำๆ และต้องเข้าผ่าตัดหลายครั้ง หลายคนบอกเลยว่า Márquez จบแล้ว บางสื่อถึงขั้นเขียนว่า ราชาของยุคได้ล่มสลาย แต่เขาไม่ยอมแพ้ครับ เขากลับมาขี่ทั้งๆที่ร่างกายยังไม่สมบูรณ์ แต่ทุกครั้งที่ขึ้นสนาม เขายังแสดงให้เห็นว่าไฟในใจของเขาไม่เคยมอด จนมาถึงปี 2025 นี่แหละครับ ที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะการตัดสินใจใหญ่ครั้งหนึ่งของเขา การย้ายมาร่วมทีมดูคติเลโนโวคู่กับ Pecco และนี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกตื่นเต้น เพราะมันเหมือนการจับคู่เสือสองตัวในถ้ำ และที่โมเตกินี้เอง มาเกสก็แสดงให้เห็นว่าเขายังไม่หมด เขาทำเวลาได้เร็วพอที่ยืนบนแถวหน้า P3 ห่างจากโพลเพียงแค่ 0.132 วินาทีเท่านั้น ถามจริงเถอะครับ คนที่ผ่านการผ่าตัดแขนมาแล้ว 4 ครั้ง ล้มจนเกือบยอมแพ้กับชีวิต แต่ยังกลับมาสู้กับรุ่นน้องเลือดร้อนที่ฟิตเต็มร้อยแบบนี้ คุณไม่รู้สึกว่ามันโคตรบ้า และโคตรน่านับถือเหรอครับ นี่แหละครับที่ทำให้มาเกสไม่ใช่แค่นักแข่ง แต่คือตำนานที่ยังหายใจ ถ้ามาเกสสามารถคว้าชัยได้ที่โมเตกิ มันจะเป็นการประกาศศักดาครั้งใหม่ของเขาหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังจะได้เห็นการชิงบัลลังก์ในทีมเดียวกัน ระหว่างบังยานาและมาเกส คุณผู้ฟังล่ะครับ คุณอยู่ทีมไหน ทีม Pecco หรือทีมมาเกส และเรายังได้เห็นเปโดร อคอสตาดาวรุ่งสุดจี๊ดที่แม้จะมีปัญหากับรถตั้งแต่ต้น แต่สุดท้ายกลับดันขึ้นมาได้ P4 ข้างหน้าแถว 2 เหมือนจะบอกว่าผมคืออนาคตของ MotoGP แล้วก็ยังมีฟาบิโอ ควาตาราโรที่เอายามาฮ่ากลับมาติด grid ดีๆ ได้เป็นครั้งแรกในโมเตกิ นับตั้งแต่ปี 2019 ผมอยากถามคุณผู้ฟังหน่อยนะครับ คุณคิดว่าใครจะมีโอกาสคว้าชัยใน sprint และ race หลักมากที่สุด จะเป็น Pecco ที่ตอนนี้หิวชัยชนะจนแทบกลืนสนามเข้าไป หรือว่า Mir ที่กำลังพิสูจน์ว่า Honda ยังไม่หมดไฟ หรือว่า Márquez ที่พร้อมจะหักปากกาเซียนทุกครั้งที่ลงสนาม สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจไม่ใช่แค่ตำแหน่งโพลแต่คือความหมายของมันสำหรับแต่ละทีม สำหรับดูคติ มันคือการยืนยันว่าบังยาน่ายังเป็นเบอร์หนึ่งที่ไม่มีใครโค่นได้ง่าย สำหรับ Honda มันคือการปลุกตำนานขึ้นมาจากความตาย สำหรับมาเกส มันคือการพิสูจน์ว่าการตัดสินใจกลับมาร่วมทีมดูคติคือทางเลือกที่ถูกต้อง และสำหรับอากาสตาและควาทาราโร มันคือการส่งสัญญาณว่าอย่ามองข้ามพวกเรา แต่ระหว่างนี้เราก็ไม่ควรลืมคำถามใหญ่ ๆ ที่อยู่ในใจแฟนๆ MotoGP ทั่วโลก นี่จะเป็นการเริ่มต้นการฟื้นคืนชีพของ Honda จริง ๆ หรือแค่แฟลชหนึ่งครั้งแล้วหายไป ถ้า Pecco คว้าชัยใน sprint ที่โมตกิได้ จะเป็นสัญญาณว่าเขากลับมาอยู่ในโหมดไล่เก็บคะแนนเพื่อชิงแชมป์โลกอีกครั้งหรือเปล่า และ Márquez จะสร้างเรื่องราวการ comeback ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ ผมอยากชวนให้ทุกคนลองนึกภาพตอนบ่ายนี้นะครับ เครื่องยนต์คำรามเสียงเชียร์กระหึ่มที่โมเตกิ แถวหน้ามี Pecco Mir Márquez แล้วธงปล่อยตัวโบกลงมา ใครจะเป็นคนแรกที่เข้าโค้งหนึ่ง คุณคิดว่าใครจะกล้าเบรกช้าที่สุด ใครจะยอมเสี่ยงที่สุด และใครที่จะเป็นคนกำหนดชะตาของ race นี้ นี่แหละครับคือเรื่องราวที่เราจะค่อยๆ ไล่เรียง เจาะลึกทุกประเด็น ทั้งแง่มุมการแข่งขัน เทคนิค ความกดดันในพิท ความหมายต่อทีม และที่สำคัญอารมณ์ความรู้สึกของนักแข่ง ที่ทำให้ MotoGP ไม่ใช่แค่กีฬาความเร็ว แต่คือศึกแห่งหัวใจ เพราะสุดท้ายแล้ว MotoGP ไม่ได้วัดกันที่รถใครแรงกว่าอย่างเดียว แต่วัดกันที่ใครกล้าพอที่จะเสี่ยงที่สุดในเสี้ยววินาทีที่มันตัดสินทุกอย่าง